เมื่อวันที่ 15 พฤษภาคมที่ผ่านมาชมรมพัฒนาองค์กรและธุรกิจระดับสากล International Corporate and Business Development Club ร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรม บริษัท THINK PLUS Corporation และรายการโทรทัศน์หนูน้อยสุภาษิตสัญจร ททบ 5 จัดงานมอบรางวัลบุคคลต้นแบบตัวอย่างดีเด่นที่ทรงคุณค่า ประจำปี 2022 รางวัลเพชรแห่งสยามครั้งที่ 4 เพื่อมอบให้กับบุคคลองค์กรและเจ้าของผลิตภัณฑ์แบรนด์ต่างๆ ที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืน และสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนรุ่นต่อไป โดยได้รับเกียรติจากพลตรีหม่อมราชวงศ์วัยวัฒน์จักรพันธ์เป็นประธานในพิธีมอบรางวัลดังกล่าว ณ หอประชุมการตรัสกองทัพอากาศครับ และหนึ่งในบุคคลองค์กรเจ้าของผลิตภัณฑ์ที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกและพิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้เข้ารับรางวัลดังกล่าว ในสาขานักบริหารธุรกิจออนไลน์ตัวอย่างดีเด่น คือคุณกิตติโชคบูรณะเก้าทรัพย์เสรี จากบริษัทอาตัวตีฟู้ดแอนด์มาร์เก็ตติ้งจำกัด ผู้ผลิตปลาทะเลอบกรอบสไตล์ญี่ปุ่น ที่กรอบอร่อยไม่มีไขมันแบรนด์อาตัวตีครับ
ครับผมสวัสดีครับชื่อกิติโชคบูรณะเก้าทรัพย์เสรีนะครับผมปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ประธานกรรมการนะครับผมบริษัทอาตัวตีฟู้ดแอนด์มาร์เก็ตติ้งจำกัดนะครับผม
ค่ะวันนี้มารับรางวัลรู้สึกไงบ้างคะ
วันนี้รางวัลบอกได้เลยว่าตื่นเต้นมากครับผมที่เราได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินี้นะครับผมซึ่งเราก็อยากจะเป็นแบบอย่างนะครับผมให้กับผู้ประกอบการนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะครับผมซึ่งตัวผมเองเนี่ยได้รับโอกาสนี้ครับผมไม่ว่าจะเป็นจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผมก็เลยอยากจะมาเป็นตัวแทนของทุกๆคนนะครับผมเพื่อให้ คนที่มีความตั้งใจนะครับผมที่อยากจะทำธุรกิจแล้วก็ให้ประสบความสำเร็จนะครับก็เลยมีความสุขมากครับวันนี้ที่เราได้เป็นแบบอย่างให้กับทุกๆคนครับธุรกิจที่ทำตอนนี้นะครับผมเราทำธุรกิจในด้านส่งออกด้วยนะครับผมแต่ว่าหลักๆเลยเนี่ยเราจะผลิต สินค้าอาหารทะเลแปรรูปนะครับผมก็คือในรูปแบบของปลาแผ่นอบกรอบนะครับผมแล้วก็ยังมีสินค้าอื่นๆที่เราเนี่ยได้ร่วมมือจับมือกันกับ บริษัทอาลีบาบาประเทศไทยจำกัดนะครับผมเพื่อส่งออกทูน่ากระป๋องนะครับผมสู่ต่างประเทศด้วยครับ
Feedback ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ feedback ในทั้งในและต่างประเทศถือว่าดีมากนะครับผมคือเราเนี่ยได้เปิดตลาดส่งออกสู่ต่างประเทศแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นทางUAE นะครับผมดูไบก็ดีหรือว่าทางอเมริกากลางนะครับผมแล้วก็รวมถึงทางเซาท์แอฟริกาด้วยนะครับผมแล้วก็รวมไปถึงทางยุโรปก็มีด้วยนะครับผมถือว่าเราเนี่ยได้ส่งออกแล้วก็ประสบความสำเร็จมากพอสมควรอยู่เหมือนกันในส่วนประชาสัมพันธ์ตอนนี้เนี่ยแน่นอนว่านอกเหนือจากสื่อออนไลน์ที่เราทำนะครับผมเราก็ยังมีส่วนร่วมนะครับผมในการประกาศนะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยคือโปรโมทสินค้าผ่านทางแพลตฟอร์มนะครับผมทางอาลีบาบาประเทศไทยจำกัดซึ่งเราเนี่ยได้ร่วมมือกับบริษัท AJ E-commerce นะครับผมซึ่งเป็น ตัวแทนนะครับผมของทางประเทศไทยที่ร่วมมือกันกับทางอาลีบาบาครับผมใช่ตอนนี้เรียกว่าเราส่งออกทุกเดือนเลยครับเราได้ส่งออกทุกเดือนเดือนละ 3 ตู้บ้าง 5 ตู้บ้างนะครับผมตอนนี้เลยแล้วก็ทุกๆการส่งออกทุกครั้งเนี่ยจะมีการ repeat order จากทางลูกค้าที่ต่างประเทศค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยครับในรูปแบบของเอเชียตอนนี้เนี่ยคือเรากำลังคุยอยู่กับทางบริษัทของประเทศไทยกระทิงแดงนะครับของกระทิงแดงเนี่ยก็คือเราจะให้ทางกระทิงแดงเนี่ยมาเป็นหนึ่งใน partner ของเรานะครับผมตามที่เราวางแผนไว้นะครับผมรวมถึงรางวัลที่เราได้ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวช่วยยืนยันการันตีและสินค้าของเรารวมถึงคุณภาพสินค้าด้วยครับผมครับผมสำหรับช่องทางการสั่งซื้อนะครับผมทุกคนสามารถสั่งซื้อได้ผ่านทาง www.atuoti.com นะครับผมซึ่งก็ตอนนี้เราได้ renovate ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผมส่วน บุคลากรท่านใดนะครับผมที่สนใจในการร่วมเป็น partner กับทางธุรกิจนะครับผมติดต่อเข้ามาได้ผ่านทางอาลีบาบาได้เลยครับผม